สวัสดีจ้า มื้อนี้สิเอาวิธีการปลูกต้นหอมในไฮ่นามาฝากเนาะจ้า ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมแปลงปลูกกันก่อนเนาะจ้า หลังจากที่ไถตากดินไว้แล้ว ยกร่องไว้แล้วเนาะจ้า บัดนี้เราก็สิมาเตรียมแปลงปลูกกันเลยเนาะจ้า วิธีการก็บ่ยากจ้า หลังจากเราไถยกร่องเป็นแปลงยาวๆแบบนี้ บัดนี้เราก็สิมาก่นคั่นเป็นแปลงน้อยๆเนาะจ้า เป็นแปลงย่อย บัดนี้ก็สิปลูกต้นหอมในนี้จ้า หลังจากที่เราก่นขุดพื้นดินแล้ว บัดนี้ก็สิมาเกลี่ยแปลงให้เรียบเนาะจ้า เพื่อความรวดเร็วก็ขุดซอยกันสองคนจ้า ขนาดของแปลง อ่า ความกว้างนะจ้า ประมาณอันด้ามบักจกหนึ่งก็ประมาณเมตรหนึ่งเนาะจ้า ส่วนความยาวก็ประมาณเกือบเกือบสองเมตรจ้า ก่อนที่เราจะปลูกผักหอมลงไปเนาะจ้า เราก็มาพรมน้ำให้มันเปียกก่อนเนาะจ้า เพื่อเวลาเราดำหอมลงไปมันจะดำง่ายเนาะจ้า ดินมันก็ได้จะได้หลวม ก็หดพรมหน้าดินในแปลงแบบนี้ล่ะจ้า หลังจากที่หดพรมหน้าดินในแปลงเสร็จเรียบร้อย บัดนี้ก็มาเริ่มปลูกกันเนาะจ้า ก็ใช้วิธีการดำลงไปในนานเลยจ้า พันธุ์เรามันเป็นพันธุ์หอมน้อย หอมเขียวน้อยเนาะจ้า อยู่นี่เอิ้นว่าหอมเขียวน้อย ส่วนต้นพันธุ์ก็เป็นพันธุ์ที่เราเอาแนวปลูกเลยต่อกันมาเรื่อยๆเนาะจ้า บ่แม่นการหยอดเมล็ดเด้จ้า อันนี้ขยายพันธุ์จากต้นเก่าเนาะจ้า หอมพันธุ์นี้ปกติก็บ่ได้ต้นน้อยแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง ก็เป็นหอมกินใบใส่ลาบใส่อ่อมทั่วๆไปเลยจ้า แต่ว่าอันนี้เราอั่นปลูกเอาแนวไว้ เราก็บ่ได้ไปบำรุงรักษาอิหยังมันดีเนาะจ้า ก็ปลูกพอให้มันมีแนว อั่นมาปลูกต่อในช่วงหน้าหนาวจ้า ก็ดำลงไปแบบนี้ล่ะจ้า ดำลงไปเรื่อยๆให้มันเต็มแปลงเนาะจ้า ซอยดำกันดำสองคนก็เสร็จเร็วขึ้น อ่า แถวนี้ทั้งแถวเนาะจ้า แปลงใหญ่ก็ตั้งใจว่าสิปลูกต้นหอมให้มันเต็มแปลงเนาะจ้า นี่จ้าวิธีการ เขาเอิ้นว่าดำแบบมันโป้นแนบแล้วก็กดลงไปในดินเนาะจ้า แล้วก็บีบ นี่จ้าต้นพันธุ์มันให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้เราแยกเป็นต้นมาแล้วเนาะจ้า เป็นต้นใดใหญ่ๆก็ปลูกต้นเดียวจ้า อันต้นใดน้อยๆก็ปลูกเป็นกอ กอหนึ่งมีอยู่สองสามต้นเนาะจ้า นี่ก็ดำไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ต้นพันธุ์ก็เป็นต้นพันธุ์ที่มาจากอันของเจ้าของเองเนาะจ้า ก็ซอยกันปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะจ้า อันปลูกนานใดที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำมันไปเรื่อยๆแบบนี้ละจ้าพี่น้อง รดให้มันเปียกมันซุ่มเลยเนาะจ้า จริงๆแล้วต้นหอมมันปลูกบ่ยากเดะจ้า คันเรามีเวลาจักหน่อยนี่ปลูกเสร็จแบบนี้แล้วก็ใส่ฝุ่น ฝุ่นปุ๋ยคอกเนี่ยจ้า ใส่ทันทีเลยก็ได้เนาะจ้า ถ้าถ้าเราบ่มีเวลาก็ อั่น อั่นปลูกไปจักพักหนึ่ง อั่น สามสี่มื้อเราก็จั่งมาใส่ปุ๋ยคอกก็ได้เนาะจ้านี่ ปุ๋ยคอกดีจั่งใดบัดติจ้าพี่น้อง ปุ๋ยคอกนี่ มันจะช่วยเก็บความชื้นในหน้าดินได้ดีเนาะจ้า นี่ก็ปลูกไปได้ อั่น สามหนานครึ่งแล้วจ้าพี่น้อง ต้นพันธุ์มันหมดเนาะจ้า เดี๋ยว อั่น อั่น มื้ออื่นเราสิมา อั่น ปลูกใหม่เพิ่มไปต่อเนาะจ้า ต้นพันธุ์อยู่บ้านนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปเอาเนาะจ้า อันนี้บ่ได้ปลูกเสร็จแล้ว อั่น มื้อเดียวเดะจ้าพี่น้อง เราอาศัยว่าเรามาปลูก อั่น ช่วงเช้า แล้วก็ อั่น ช่วงแลงก่อนสิค่ำเนาะจ้า เพราะว่าแดดมันบ่ได้จัดเนาะจ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจ้า อั่น แปลงยาวยาวแบบนี้ใช้เวลาปลูกอยู่สองมื้อเนาะจ้า เช้าแลงเช้าแลงอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า อันนี้ก็ปลูกหอมค่อนมาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ้า นี่จ้ะ อันนี้อัปเดตมาอีกรอบหนึ่งก็เกือบจะแล้วแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากปลูกเสร็จแบบนี้แล้วเราก็ดึงน้ำลงใส่คลองแบบนี้จ้าเนี่ย เป็นการกรองน้ำจากสระใหญ่พู้นล่ะจ้าเข้ามา แล้วก็มา อั่น ลงมาในคลองแบบนี้ก็ใช้ อั่น คุเนาะจ้า สาดน้ำมาใส่หนานผัก อั่น สาดเบาเบาเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกใหม่แบบนี้ การเพียรในการสาดจักหน่อยเนาะจ้านี่ สาดค่อยค่อย พอบ่ให้ต้นมันนั่นถอนออกเนาะจ้า เพราะว่ามันบ่ทันได้รากบ่ทันได้ติดเนาะจ้า เราก็รดเบาเบาไปก่อนแบบนี้เนาะจ้า เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องวิธีการปลูกต้นหอมสไตล์บ้านสวนฟาร์มออร์แกนิค ก็บ่ยากเดะเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า